สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ข่าว BoonNews ครับในวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 7 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 กับผมรณกร อิ่มคำชัย และทีมข่าว BoonNews นะครับ ในวันนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวสารงานบุญในแวดวงพระพุทธศาสนาทั้งในและต่างประเทศที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านในวันนี้ครับ สำหรับการติดตามรับชม BoonNews นะครับผ่านทางช่องทางระบบโซเชียลมีเดียต่างๆมีดังต่อไปนี้ครับเริ่มต้นที่ Facebook นะครับสามารถเข้าไปที่แฟนเพจ Facebook BoonNews ครับ YouTube Channel พิมพ์คำว่าข่าว BoonNews ออกอากาศในเวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ติดตามรับชมได้ทางสถานี GBN ในเวลา 17 นาฬิกาครับ ทบทวนย้อนหลังกันที่ zoom072.com ตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา 30 นาทีทั้งหมดนี้ตามเวลาประเทศไทยนะครับ ก่อนที่เราจะไปร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวสารงานบุญในวันนี้ครับมาทบทวนโอวาทของหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ที่จะเกื้อกูลต่อการออกแบบชีวิตของเราไปสู่ที่สุดแห่งธรรมกันครับ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ในบทที่ว่า ให้หมั่นพิจารณาดูว่าชาตินี้มีอะไรที่เรายังไม่สมบูรณ์บ้าง ลองระลึกชาติปัจจุบันย้อนหลังดูตั้งแต่เราเกิดมาพิจารณาตั้งแต่ภายในตัวของเรา ออกมาถึงภายนอกไล่เรื่อยไปตั้งแต่ครอบครัวญาติมิตรสิ่งแวดล้อม อะไรต่างๆ เมื่อเห็นว่าอะไรยังไม่สมบูรณ์เราก็สั่งสมให้สมบูรณ์ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ครับ ดังนั้นมาออกแบบของชีวิตของเรานะครับให้มีความสุขความสำเร็จนะครับทั้งทางโลกและทางธรรมกันครับเริ่มต้นที่ข่าวสารงานบุญนะครับของทางวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายและคณะกัลยาณมิตรได้ส่งมอบถุงยังชีพไปยังผู้ประสบภัยอุทกภัย 4 จังหวัดครับโดยผ่านทางตัวแทนศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมประจำจังหวัดนั้นครับ
ครับ 3 2 1 ครับ
โดยของทุกชิ้นที่ทางเจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกายได้บรรจุลงถุงแดงในวันนี้ได้ทยอยลำเรียงนะครับขึ้นรถ เพื่อส่งไปยังผู้ประสบอุทกภัยหรือภัยน้ำท่วม โดยผ่านทางศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมประจำจังหวัด ทางด้านพระครูสมุสนิทวงศ์วุฒิวังโสนะครับผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย พร้อมด้วยพระธีรพัฒน์กุลธีโรหัวหน้ากองประสานงานศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมเป็นผู้แทนวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกาย ส่งมอบถุงยังชีพบรรจุข้าวสารอาหารแห้งจำนวน 1,300 ชุด แก่ผู้แทนศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมประจำจังหวัดทั้ง 4 แห่ง โดยมีศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดสระบุรีศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดลพบุรีจังหวัดนครนายกและจังหวัดกำแพงเพชร โดยได้มีการลำเลียงนะครับขึ้นณศาลามหาทานบารมีโรงครัว 71 ปีวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี เพื่อนำไปมอบช่วยเหลือแก่ผู้ประสบอุทกภัยหรือภัยน้ำท่วมในพื้นที่ต่อไป โดยสถานการณ์ในช่วงนี้นะครับในแต่ละพื้นที่น้ำค่อนข้างสูงทำให้เกิดความยากลำบากแก่พี่น้องประชาชนข้าวของเสียหายพื้นที่ทำการเกษตรได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก โดยพระครูสมุสนิทวงศ์วุฒิวังโสผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายได้กล่าวว่า ระหว่างวันที่ 9 กันยายนถึงวันที่ 5 ตุลาคมที่ผ่านมาวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกายได้ส่งมอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหรือภัยน้ำท่วมแล้วจำนวนทั้งสิ้นกว่า 7 จังหวัดได้แก่จังหวัดปทุมธานีพระนครศรีอยุธยาศรีสะเกษสระบุรีลพบุรีนครนายกและจังหวัดกำแพงเพชร รวมทั้งสิ้น 5,000 ชุดข้าวสาร 1,000 กิโลกรัมและบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป 3,000 ถ้วย โดยทุกท่านสามารถนำวัตถุทานมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือและให้กำลังใจผู้ประสบอุทกภัยหรือภัยน้ำท่วมนี้ได้ โดยสิ่งของที่จำเป็นนะครับตั้งแต่ นมกล่องปลากระป๋องอาหารสำเร็จรูปอาทิแกงเขียวหวานซองราโลซ่านะครับหรืออื่นๆผักกาดดองกระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบคัพและแบบซองวุ้นเส้นบะหมี่เส้นหมี่ต่างๆเป็นต้น โดยนำมาร่วมบุญได้ที่ศาลามหาทานบารมีโรงครัว 71 ปีวัดพระธรรมกายตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ ในช่วงเวลา 8 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาครับและ 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พระนิวัฒน์ยติวัฒโนหมายเลขโทรศัพท์ 087 518 5556 ครับและในช่วงนี้BoonNewsก็มีบทสัมภาษณ์ของผู้แทนจากศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมนะครับที่ได้มารับอุปกรณ์บริโภคต่างๆนะครับที่เราได้มาร่วมด้วยช่วยกันในการส่งมอบกำลังใจในครั้งนี้ครับ
ในวันนี้เป็นตัวแทนของจังหวัดกำแพงเพชรนะจะมารับ ถุงยังชีพนะจากทางวัดพระธรรมกายนะซึ่งก็จะนำไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยในพื้นที่ของจังหวัดกำแพงเพชรนะในจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยก็มีทั้งพื้นที่ที่เป็นภูเขานะจ๊ะแล้วก็มีแม่น้ำสำคัญของประเทศไหลผ่านคือแม่น้ำปิงนะจ๊ะก็ตอนนี้ฝนตกลงมาเนี่ยทำให้น้ำจากภูเขานะไหลลงมาท่วมในพื้นที่ทั้งอำเภอคลองลานก็ดีนะอำเภอปางศิลาทองก็ดีแล้วก็อำเภอคลองขลุงนะตอนนี้ก็เป็นพื้นที่รับน้ำ นะทั้ง ประชาชนที่ทำการเกษตรเนี่ยโอ้โหน้ำท่วมเป็นทะเลเลยนะตอนแรกก็มองเห็นทุ่งข้าวนะตอนนี้มองไปเป็นทะเลไปหมดแล้ว ของที่ได้ในวันนี้นะจากทางมูลนิธิธรรมกายก็จะนำไปลงไปในพื้นที่นะนำไปช่วยเหลือบรรเทาเรื่องของภัยพิบัติต่างๆนะเป็นกำลังใจให้กับสาธุชนในพื้นที่นะก็ต้องขอขอบคุณทางประธานมูลนิธิธรรมกายนะขอบคุณทางวัดพระธรรมกายนะแล้วก็อนุโมทนาบุญกับญาติโยมเจ้าภาพทั้งหลายที่ได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนให้กำลังใจนะเป็นของใช้ต่างๆให้ลงไปในพื้นที่นะใครที่อยากจะร่วมบุญอยากจะช่วยเหลืออยากสนับสนุนนะก็สามารถมาบริจาคได้ที่โรงครัว 71 ปีนะแห่งนี้นะจะบริจาคได้ทุกวันเพื่อที่จะนำไปใช้ในพื้นที่เป็นกำลังใจให้กับสาธุชนเป็นกำลังใจให้กับประชาชนช่วยเหลือกันในยามลำบากเช่นนี้นะก็ขอเชิญชวนทุกคนทุกท่านมาร่วมเอาบุญใหญ่ด้วยกันนะ
ดิฉันในนามผู้ ตัวแทนของผู้ประสบภัย ขอขอบพระคุณ วัดธรรมกายที่มีใจเมตตา มอบสิ่งของให้กับผู้ประสบภัยลูกบ้านชาวบ้านของดิฉัน ตอนนี้น้ำที่ มาจากทางเหนือและเขื่อนกุตเพชร ได้ทะลักเข้าบ้านเรือน ในหมู่ 12 ของตำบลลำนารายรวมแล้วทั้งสิ้น 200 กว่าหลังคาเรือนค่ะ ประชากรผู้ประสบภัย 580 กว่าชีวิตค่ะ ตอนนี้เราเดือดร้อนเรื่องน้ำดื่ม ไฟฟ้าก็ต้องตัดเพราะว่า น้ำขึ้นเรื่อยๆ ก็ขอขอบพระคุณวัดธรรมกายที่มีใจเมตตา มอบสิ่งของ ให้กับชาวบ้านผู้เดือดร้อน ของตำบลลำนารายอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีเรา ดิฉันขอขอบคุณแทนชาวบ้าน ด้วยณโอกาสนี้ค่ะ
นอกจากนี้ผู้แทนวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายนะครับร่วมกับศูนย์ปฏิบัติธรรมและศูนย์อบรมเยาวชนพระนครศรีอยุธยาได้ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหรือภัยน้ำท่วมในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจำนวนทั้งสิ้นโดยประมาณ 400 หลังคาเรือนครับ เมื่อวันอังคารที่ 4 ตุลาคม พระภานุมาศปโชโต ประธานศูนย์ปฏิบัติธรรมและอบรมเยาวชนพระนครศรีอยุธยานำคณะสงฆ์และคณะกัลยาณมิตรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาลงพื้นที่มอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหรือภัยน้ำท่วมหมู่ 4 หมู่ 6 อำเภอบางปะอิน ชุมชนวัดจุฬามณี อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จำนวนทั้งสิ้น 400 หลังคาเรือน เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น นอกจากนี้ยังเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ทุกครอบครัวผ่านพ้นวิกฤตอุทกภัยหรือภัยน้ำท่วมในครั้งนี้ ซึ่งจากสถานการณ์ในปัจจุบันในบ้านเรือนของประชาชนแถววัดจุฬามณีอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาถูกน้ำท่วมสูงถึงชั้น2ของตัวบ้านทำให้ยากต่อการสัญจร สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับน้ำได้ ล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมบ้านเรือน และพื้นที่ทำการเกษตรของประชาชนจำนวนรวม 11 อำเภอ 120 ตำบล 705 หมู่บ้านครับ 33,284 หลังคาเรือน พื้นที่ทำการเกษตรได้รับผลกระทบทั้งสิ้น 2,566 ไร่ด้วยกันครับ ไปต่อกันที่ข่าวสารงานบุญจากศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในประเทศนะครับ พระภิกษุสงฆ์พร้อมด้วยอุบาสกอุบาสิกาผู้นำบุญโซนเหนือหนึ่งร่วมกันปฏิบัติธรรมถวายเป็นพุทธบูชาณศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปางจังหวัดลำปางครับ โดยภายในงานพระมหาธนาวิทย์ธนวิชโชประธานโซนเหนือหนึ่งเมตตาเป็นประธานสงฆ์นำคณะสงฆ์และสาธุชนผู้นำบุญโซนเหนือหนึ่งประกอบด้วยจังหวัดนครสวรรค์ครับเชียงใหม่ลำพูนลำปางแม่ฮ่องสอนแพร่น่านและพะเยาปฏิบัติธรรมร่วมกันเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา โดยมีศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปางครับเป็นเจ้าภาพอำนวยความสะดวกในเรื่องของสถานที่ที่มีความสปายะเหมาะสมต่อการประพฤติปฏิบัติธรรม ให้ทุกท่านได้มีโอกาสร่วมการสวดมนต์รักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาและฟังธรรมเพื่อความเบิกบานในบุญกุศลที่เกิดขึ้นในดวงใจ ซึ่งตลอดทั้งโครงการนั้นผู้เข้าร่วมอบรมได้ฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ที่ได้เมตตามาแสดงธรรมในหัวข้อต่างๆอาทิ คุณธรรมและคุณวิเศษของครูบาอาจารย์ เพื่อเป็นการตอกย้ำมโนปณิธานของครูบาอาจารย์ที่ท่านต้องการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลกหรือศาสตร์ขนสัตว์ปราบมารไปสู่ที่สุดแห่งธรรม เพราะภารกิจของพ่อคือหน้าที่ของลูกๆทุกคน ทำให้ผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมนะครับทุกท่านมีความเข้าใจและมีกำลังใจในการทำหน้าที่แสวงบุญสร้างบารมีโดยเฉพาะการทำพระนิพพานให้แจ้งที่เกิดขึ้นภายในศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ด้วย โดยนับว่าเป็นการปฏิบัติธรรมของกัลยาณมิตรโซนเหนือนะครับที่ประสบผลสำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์ทีเดียววันนี้BoonNewsมีบทสัมภาษณ์นะครับของผู้เข้าร่วมโครงการ จะเป็นอย่างไรนะครับมาติดตามรับชมแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันครับ
โซนเหนือหนึ่งก็ได้ใช้สถานที่ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปาง ซึ่งเป็นสถานที่ที่ มีความพร้อมมีความสะดวกสบายในการที่จะมารวมทุก จังหวัด ซึ่งถือว่าเป็น center เลยทีเดียว ซึ่งการจัดครั้งนี้ก็ถือว่ามีการปฏิบัติธรรมร่วมกัน แล้วมีกิจกรรมในส่วนของการที่ได้ร่วมคิดร่วมทำที่จะสนองงานใช้คำว่าภารกิจของพ่อคือหน้าที่ของลูก ภารกิจของ พ่อคือของหลวงพ่อที่ท่านเคยให้ไว้ ว่าจะขยายพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลกผ่านกิจกรรมต่างๆ ซึ่งในช่วงนี้ก็เป็นกิจกรรมของงานบวชอุปสมบทหมู่ รุ่นบูชามหาปูชนียาจารย์ บรรยากาศในการมาจัดปฏิบัติธรรมครั้งนี้ต้องถือว่าเป็นพลังบุญ พลังใจนะ หลายๆท่านก็มาแล้วก็ได้มาพักผ่อน คือผู้ที่เข้าถึงความสุขแล้วเนี่ยเหมือนกับเป็นผู้ที่มีใจที่อยากจะแบ่งปัน อยากจะให้ความสุขและหลายคนที่จะมาเข้าถึงเส้นทางแห่งความสุข ด้วยการมาปฏิบัติธรรม ก็เลย ก็ทุกท่านก็มีความตั้งใจที่จะออกไปทำหน้าที่กัลยาณมิตรในการที่จะ ชักชวน บุคคลต่างๆเข้ามาสู่เส้นทางธรรมรวมทั้ง กิจกรรมในการบวชครั้งนี้ก็จะตั้งใจทำให้บรรลุเป้าหมายไปด้วย
คุณผู้ชมครับงานบุญใหญ่ที่จะจัดขึ้นเนื่องในวาระครบรอบวันคล้ายวันเกิดด้วยรูปกายเนื้อ 138 ปี พระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารซึ่งปีนี้จะตรงกับวันจันทร์ที่ 10 ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีจะได้จัดงานบุญพิธีตั้งแต่ภาคเช้าถึงภาคค่ำเพื่อให้ศิษยานุศิษย์ได้ร่วมกันสั่งสมบุญร่วมกันตลอดทั้งวัน พร้อมทั้งมีการถ่ายทอดสดผ่านระบบซูมออนไลน์และผ่านทางสถานี GBN เพื่อให้พุทธศาสนิกชนนะครับที่ไม่สะดวกเดินทางมาร่วมพิธีกรรมงานบุญที่วัดได้มีโอกาสสั่งสมบุญพร้อมกันทั่วทุกมุมโลกครับ ส่วนว่าพิธีกรรมงานบุญในวันนั้นจะมีอะไรบ้างในวันนี้ได้รับความเมตตาจากพระครูสมุสนิทวงศ์วุฒิวังโส ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายที่ท่านได้เมตตามาแจ้งกำหนดการงานบุญในวันนั้นให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมรับฟังกันครับ
หลวงปู่ท่านถือว่าเป็นบุคคลต้นแบบ เป็นบุคคลใน ยุคร่วมสมัยเดียวกับพวกเราทุกคน ทำให้เรามั่นใจ แล้วก็เชื่อมั่นศรัทธาในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เห็นว่า ท่านก็มีหนึ่งสมองสองมือสองแขนเป็นมนุษย์เช่นเดียวกับเรา แล้วเป็นคนที่อยู่ในยุคเดียวกับเรา ก็สามารถปฏิบัติเพื่อให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในตัวได้ เข้าถึงพระธรรมกายภายในตัวได้ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญว่าวันคล้ายวันเกิดท่านเนี่ยก็เป็นเหตุที่พวกเราจะได้มาปฏิบัติบูชา เพื่อปฏิบัติเพื่อให้เข้าถึงธรรมตามอย่างพระเดชพระคุณหลวงปู่ ตามอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากัน ในวันจันทร์ที่ 10 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2565 นี้ ทางวัดพระธรรมกายร่วมกับคณะศิษย์กัลยาณมิตรทั่วโลกเลย ร่วมกันจัดพิธีบุญในวาระ 138 ปี พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโล พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร โดยในช่วงสาย ลูกพระธรรม หลานหลวงปู่หลานคุณยายทั่วโลกเลยจะได้ร่วมกันนั่งสมาธิ เจริญสมาธิภาวนาเพื่อปฏิบัติบูชาแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่ แล้วในภาคบ่ายก็จะมีพิธี ทอดผ้าป่าสมทบกฐินครั้งที่ 3 เพื่อบำรุงวัด และเป็นการปฏิบัติบูชาแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่ด้วย ส่วนในภาคเย็นก็จะมีพิธี ปลูกทรัพย์บานชื่น เพื่อร่วมในกิจกรรมธรรมยาตราบูชาพระผู้ปราบมาร รวมทั้งภาคค่ำก็จะมีพิธีจุดแสงทิพย์ระวีสวรรค์เพื่อบูชาพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร รวมทั้งจุดประทีป 20,000 ดวงบนพระมหาธรรมกายเจดีย์เพื่อบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นคณะสงฆ์ทั่วโลกจะร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์อธิษฐานจิตแผ่เมตตาเพื่อให้ทุกคนบนโลกนี้ ปลอดโรคปลอดภัยจากโควิดทุกสายพันธุ์ ส่วนช่วงท้ายก็จะมีพิธีฉลองชัยชิตังเมสวดธรรมจักรให้ถึงเป้า 4,796 ล้าน138 จบ ในวันที่ 10 ตุลานี้ ถือว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของลูกศิษย์หลานศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร เพราะเป็นการบังเกิดด้วยรูปกายเนื้อของท่าน
ด้วยบุญญาพระมงคลเทพมุนีองค์หลวงปู่ ทุ่มชีวีค้นพบวิชาหวนมาให้ได้รู้ เพราะร่มธรรมหลวงปู่ เพราะร่มธรรมหลวงปู่ ผู้ปราบมาร
การบังเกิดขึ้นของท่านนี่ถือว่าเป็นความสำคัญเป็นสิ่งอัศจรรย์เพราะเมื่อท่านบังเกิดขึ้นแล้ว ท่านได้บวชอุทิศชีวิต แด่พระพุทธศาสนา เป็นพุทธบูชาและปฏิบัติธรรมเข้าถึงพระธรรมกายภายในตัวจากนั้นก็ท่านก็นำความรู้เหล่านี้เนี่ยมาแนะนำเผยแพร่ ลูกศิษย์ทั้งหลายชาวโลกทั้งหลายให้รู้ว่า ในตัวเรานี้มีพระธรรมกายภายในตัวที่สำคัญคือเป็นพยานในการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำให้เราทุกคนเนี่ย มีความซาบซึ้งเชื่อมั่นศรัทธาในการ บังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียกว่ามีตถาคตโพธิศรัทธาคือศรัทธาใน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าพระเจ้ามีจริง บรรลุธรรมได้จริงแล้วธรรมะท่านก็เข้าถึงได้จริงโดยที่สำคัญคือหลวงปู่ท่านเป็นบุคคลยุคร่วมสมัยกับเรานี่แหละ ท่านปฏิบัติก็เข้าถึงธรรมเช่นเดียวกันกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและแนะนำสั่งสอนทำให้เรามีความเชื่อมั่นศรัทธาแล้วตั้งใจ ที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมบำเพ็ญบุญตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามพระเดชพระคุณหลวงปู่เพื่อการบรรลุธรรมหมดกิเลสบรรลุมรรคผลนิพพานเช่นเดียวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและ หลวงปู่ด้วยฉะนั้น การบังเกิดขึ้นของท่านจึงสำคัญอย่างนี้ก็ขอเชิญชวนลูกพระธรรมลูกหลานหลวงปู่ทั้งในและต่างประเทศทั่วโลกได้ ร่วมกัน ถ้าในประเทศไทยก็ขอเชิญชวนร่วมปฏิบัติบูชาที่วัดพระธรรมกาย ตั้งแต่ช่วงเช้าจนกระทั่งถึงช่วงเย็นเลย นะส่วนต่างประเทศ ก็ขอเชิญชวนปฏิบัติที่ศูนย์วัดที่ร่วมทำกิจกรรมกันทั่วโลกหรือถ้าท่านใดไม่สะดวกก็สามารถร่วมทางด้านออนไลน์ได้ทั้งแอปพลิเคชัน Zoom หรือ Facebook Live YouTube Live ในวันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญเนาะในวันที่ 10 ตุลาคมก็ขอเชิญชวนพวกเราทั่วโลกมาร่วมปฏิบัติธรรมบำเพ็ญบุญบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่และบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยกันนะเจริญพร
ตามหนทางผู้รู้ เพราะร่มธรรมหลวงปู่ จะทุ่มบุญทุ่มใจ เฝ้ายาม อธิษฐาน ขอติดตามหลวงปู่ ขอติดตามไปสู่สุดธรรม
คุณผู้ชมครับเมื่อเราได้ทราบถึงรายละเอียดของพิธีกรรมงานบุญที่จะจัดขึ้นตั้งแต่ภาคเช้าถึงภาคค่ำเราในฐานะลูกศิษย์หลานศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารก็ไม่ควรพลาดที่จะได้มาสั่งสมบุญใหญ่ร่วมกันในวันจันทร์ที่ 10 ตุลาคมที่จะถึงนี้เพื่อน้อมบูชาธรรมและกตัญญูบูชาถวายแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร เพราะการที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายมีโอกาสมาร่วมบุญใหญ่อันเนื่องด้วยท่านถือเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ที่จะนับจะประมาณไม่ได้เลยทีเดียวครับ ไปต่อกันที่ข่าวสารงานบุญจากศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในต่างประเทศหรือวัดไทยในต่างแดนกันบ้างนะครับในช่วง World News ครับ World News วันนี้ครับจะเริ่มต้นที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียสหรัฐอเมริกาได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าบูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโยครับ ภายในงานพระครูภาวนาสุทธิวิเทศท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรพร้อมสาธุชนทางบ้านผ่านระบบซูมออนไลน์ จากนั้นรับชมทบทวนบุญในเดือนกันยายนและวิดิทัศน์สหวาระเดือนคล้ายเดือนเกิด คือเดือนตุลาคมนะครับ ก่อนที่จะประกอบพิธีทอดผ้าป่าบูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโย โดยมีกัลยาณมิตรนทีกัลยาณมิตรอรุณวรรณกัลยาณมิตรแดนธีระตั้งพิสุทธิพงษา กัลยาณมิตรไบรอันแม็กควนเป็นประธานนำกล่าวคำถวายครับ พร้อมกันนี้คณะท่านประธานได้น้อมนำผ้าป่าและจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ ต่อด้วยพิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชาครับโดยเป็นการจุดประทีปเอก โดยมีกัลยาณมิตรบุญเลี้ยงกัลยาณมิตรจันทนอมพงษ์ปรีชาเป็นประธาน พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะท่านประธานได้จุดประทีปเอกถวายเป็นพุทธบูชาส่วนคณะท่านประธานรองก็ได้พร้อมใจกันจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชาด้วยเช่นเดียวกัน จากนั้นจึงเป็นการกล่าวคำอธิษฐานจิตบูชาข้าวพระและถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ พร้อมทั้งได้ร่วมประกอบพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทยผ่านสัญญาณการถ่ายทอดสดจากสถานี GBN ด้วยความปลื้มปีติใจในบุญกันทุกท่านอนุโมทนาบุญนะครับกับผู้มีบุญที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียสหรัฐอเมริกาครับ ไปต่อกันที่กิจกรรมงานบุญของทางวัดพระธรรมกายเท็กซัสสหรัฐอเมริกาครับได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าสหวาระเดือนคล้ายเดือนเกิดครับ ที่วัดพระธรรมกายเท็กซัสนะครับภายในงานคณะสงฆ์และสาธุชนได้พร้อมใจกันสวดมนต์ทำวัดเย็นสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรและบทรัตนสูตรก่อนที่คณะท่านเจ้าภาพผู้มีบุญได้ร่วมกันถวายพวงมาลัยดอกมะลิและจุดประทีปบูชาพระบรมสารีริกธาตุถวายเป็นพุทธบูชา โดยมีคณะท่านเจ้าภาพ7คณะร่วมพิธีจุดประทีปในครั้งนี้ครับ จากนั้นเป็นพิธีปิดแผ่นทองดวงแก้วบรมจักรพรรดิโดยผู้แทนสาธุชนปิดแผ่นทองดวงแก้วบรมจักรพรรดิ ได้แก่กลุ่ม MCTX พลังศรัทธา กัลยาณมิตรสิริพร กาญจนเรขาและกัลยาณมิตรภัทรา อู่เพชรครับ ส่วนพิธีทอดผ้าป่าสาวาระเดือนคล้ายเดือนเกิดโดยมีกัลยาณมิตรประภัสสรผิวเพ็งเป็นประธานผ้าป่า ทางด้านกัลยาณมิตรอุดมน้อยมณีเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย ส่วนครอบครัวอเลนนะครับเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายกองบุญเผยแผ่วิชาธรรมกาย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้ให้โอวาทนะครับแล้วก็มอบของขวัญที่ระลึกให้แก่คณะท่านเจ้าภาพผู้มีเดือนคล้ายเดือนเกิด นอกจากนี้ยังได้แจ้งข่าวสารงานบุญนะครับของทางวัดพระธรรมกายเท็กซัสที่จะจัดขึ้นในครั้งต่อไป อนุโมทนาบุญนะครับกับผู้มีบุญที่วัดพระธรรมกายเท็กซัสสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ ต่อด้วยผังกิจกรรมซูมที่น่าสนใจนะครับที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมด้วยกัน3รายการครับรายการแรกพิธีบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์และบูชามหาปูชนียาจารย์นะครับเข้าได้ที่ห้องซูม 072.com ถ่ายทอดสดนะครับในเวลา 17:30 น.ตามเวลาประเทศไทยครับ ต่อเนื่องกันครับในเวลา 18:30 น.พิธีเวียนประทักษิณสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนั่งสมาธิแผ่เมตตาณเบื้องหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ ในวันนี้ได้รับความเมตตาจากพระครูวิบูลย์นิติธรรมผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนะครับ ต่อเนื่องกันที่เวลา 19 นาฬิกาครับเรียนรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตในรายการโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาในตอนที่ชื่อว่าวิธียับยั้งสงครามนิวเคลียร์ EP 15 เลยครับโดยพระอาจารย์พระมหาสุรัตน์อัครรัตโนผู้ช่วยคุณครูไม่ใหญ่ 19 นาฬิกาโดยประมาณนะครับเข้าได้ที่ห้อง zoom 072.com/gbn ครับ แล้วก็ยังมีรายการอีกหลากหลายรายการที่น่าสนใจนะครับของกิจกรรม Zoom เข้าได้ที่ zoom072.com/list ครับ ต่อด้วยข่าวประชาสัมพันธ์นะครับที่จะเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมกันสั่งสมบุญนับถอยหลังอีกเพียง3วันเท่านั้นครับจะถึงวันสำคัญของพวกเรานั่นก็คือในวาระครบรอบ138ปีวันคล้ายวันเกิดที่รูปกายเนื้อของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร ปีนี้ตรงกับวันจันทร์ที่10ตุลาคมนะครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมกันประกอบบุญญกริยานะครับดังที่ท่านผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรคือพระครูสมุสนิทวงศ์วุฒิวังโสได้เชิญชวนพวกเราตั้งแต่ภาคเช้ามีการปฏิบัติธรรมครับภาคบ่ายพิธีทอดผ้าป่าสมทบกฐินครั้งที่ 3 พิธีปลูกต้นทรัพย์บานชื่นนะครับพิธีจุดแสงทิพย์ระวีสวรรค์พิธีจุดประทีปแปรอักษรเพื่อบูชาพระรัตนตรัยและมหาปูชนียาจารย์พิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีฉลองชัยสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจันทร์ที่ 10 ตุลาคมนี้นะครับก็เรียนเชิญทุกท่านมาร่วมกันสั่งสมบุญสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 831 1000 ครับหรือดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage ของทางสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายนะครับ ข่าวต่อไปก็เรียนเชิญท่านชายเข้าร่วมโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช 2565 ครับ อบรมระหว่างวันที่ 13 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ครับและข้ามปีไปถึงวันที่ 7 มีนาคม พุทธศักราช 2566 บรรพชานะครับเสาร์ที่ 26 พฤศจิกายน อุปสมบทวันพฤหัสบดีที่ 1 ถึงวันเสาร์ที่ 3 ธันวาคมครับ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่เว็บไซต์ www.buat.com www.dmycenter.com ครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 831 1234 หรือเข้าไปดูตามโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับตั้งแต่ Facebook Twitter Instagram รวมไปถึง Line Official นะครับที่ @dhammakaya_info นั่นเองครับ ทั้งหมดนี้ครับคือข่าวสารงานบุญในแวดวงพระพุทธศาสนาทั้งในและต่างประเทศกับ BoonNews นะครับประจำวันศุกร์ที่ 7 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 และปิดท้ายกันด้วยพุทธศาสนสุภาษิตครับใจความว่า ธัมเมนะวิตเมไสยะ พึงหาทรัพย์โดยทางชอบธรรม รณกร อิ่มกำชัยพร้อมด้วยทีมข่าว BoonNews ลาไปก่อนนะครับขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีครับ